ดาวเคราะห์ดวงนี้มีน้ำหนักเบาเท่ากับปุยนุ่นที่ติดอยู่กับเสื้อสเวตเตอร์ของคุณ ในโลกแห่งวิทยาศาสตร์ ดาวเคราะห์นี้ชื่อว่า WASP หนึ่งเก้าสาม บี แต่มาเรียกมันว่าดาวเคราะห์สายไหมก็แล้วกัน ดาวเคราะห์นี้อยู่ห่างจากเราไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีแสง แน่นอนว่าเราคงไม่มีวันได้เห็นมันด้วยตาตัวเอง แต่นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าดาวเคราะห์สายไหมนั้นก็เหมือนกับดาวพฤหัสบดีแต่ว่าใหญ่กว่าและเด้งกว่า โดยมีมวลมากกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีความหนาแน่นต่ำมากเมื่อรวมกับปัจจัยอื่นๆ เช่นอุณหภูมิสูงและความสว่างอินฟราเรดของดาวฤกษ์แม่ ซึ่งทำให้มันดูพิเศษ ฉันขอดูภาพระยะไกลได้ไหม ขอบคุณ เห็นไหมว่ามันฟูฟ่องแค่ไหน ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะยืนอยู่บนพื้นผิวของมัน ยังไงก็ตาม ไม่ค่อยบ่อยนักที่คุณจะได้พบกับดาวเคราะห์ประเภท WASP หนึ่งเก้าสาม บี ในงานเลี้ยงสังสรรค์ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ประเภทนี้อาจจะฟูฟ่องเพราะถูกดาวฤกษ์แม่เผาไหม้ พองตัวเหมือนมัชเมลโล่ที่ถูกก่อไฟเผามากเกินไป แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือถ้าคุณอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของคุณมากขนาดนั้น และประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ คุณก็คงความฟูฟ่องนั้นไว้ไม่ได้นาน มันเหมือนกับการพยายามถือลูกโป่งในระหว่างพายุเฮอริเคน ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะอย่างดาวเคราะห์ฟูฟ่องดวงนี้ค่อนข้างหายาก แต่ยังมี WASP หนึ่งพัน บี ด้วย และมันดูนุ่มนิ่มเหมือนกัน ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างจากเราไป สองร้อย ปีแสง และมันเลือกกลุ่มดาวหญิงสาวเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเป็นทางการ เมื่อมองจากมุมหนึ่ง คุณอาจพูดได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นแบบจำลองของโลก มันมีฮีเลียมและชั้นบรรยากาศของมันประกอบด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แน่นอนว่ามันมีความคล้ายคลึงกัน แต่ WASP หนึ่งพัน บี มีความหนาแน่นเท่ากับมัชเมลโล่ นั่นหมายความว่าเราสอดแนมชั้นบรรยากาศของมันได้ง่ายกว่าที่เราสอดแนมวัตถุหนักอย่างดาวพฤหัสบดี นักวิทยาศาสตร์ประหลาดใจมากเมื่อมองผ่านแว่นตาอวกาศสุดล้ำ กล้องมิริของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ พวกเขามองเห็นเมฆที่ประกอบด้วยสารที่ก่อให้เกิดชายหาด ซึ่งก็คือซิลิเกต หรือที่คุณอาจรู้จักในชื่อว่าทรายนั่นแหละ ลองนึกภาพปราสาททรายบนท้องฟ้าสิ เมฆทรายเหล่านั้นลอยสูงเหนือชั้นบรรยากาศของ WASP หนึ่งศูนย์เจ็ด บี ซึ่งเทอร์โมสตัตอ่านอุณหภูมิได้ ห้าร้อย องศาเซลเซียส ปกติแล้วคุณจะต้องมีอุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส จึงจะสร้างเมฆแบบนี้ได้ นักวิทยาศาสตร์จึงยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่าทรายเม็ดเล็กๆเหล่านั้นลอยขึ้นมาได้ยังไง ปรากฏว่า วอปส์ หนึ่งศูนย์เจ็ด อาจกำลังดำเนินวัฏจักรน้ำทรายของตัวเองอยู่ แต่ด้วยซิลิเกตที่ร้อนจัดแทนที่จะเป็นน้ำ อนุภาคซิลิเกตถูกพัดพาขึ้นมาจากระดับล่างที่ร้อนจัด โดยลิฟต์จักรวาลอะไรสักอย่าง จากนั้นพวกมันก็จะเย็นตัวลง รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ และโปรยละอองซิลิเกตลงมา แต่ไม่มีใครเตรียมครีมกันแดดไว้สำหรับพายุทรายแบบนี้นะ ตอนนี้ลองดูดาวเคราะห์เคปเลอร์ดวงนี้ที่ตั้งอยู่ในระบบดาวฤกษ์เคปเลอร์ ห้าสิบเอ็ด กลุ่มดาวเคราะห์ทั้งสามนี้อยู่ห่างออกไปประมาณ สองพันสี่ร้อย ปีแสง ดูใหญ่โต แต่มีความหนาแน่นเท่ากับขนมสุดโปรดของคุณ และมันยังคงเป็นเหมือนสายไหมอีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นคว้าหาคำตอบว่าดาวเคราะห์เหล่านี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง พวกเขาเชื่อว่าดาวเคราะห์เหล่านี้ประกอบด้วยลูกโป่งก๊าซไฮโดรเจนฮีเลียมขนาดใหญ่ที่มีหมอกมีเทนจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบว่าดาวเคราะห์เหล่านี้อาจกำลังลดขนาดลง ตอนนี้เรามาพูดถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่ามัสคาร่า ห้า บี กันดีกว่า ไม่หรอก มันไม่ได้ดูเหมือนเครื่องสำอางในลิ้นชักของคุณแม่คุณเลย นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุด เท่าที่มีการค้นพบมา พวกเขาเรียกมันว่าดาวพฤหัสบดีร้อนจัด แสดงให้เห็นถึงขนาดที่น่าทึ่งของมัน ซึ่งใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีของเราเกือบสองเท่า อุณหภูมิในด้านกลางวันอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียส ขณะที่ในด้านกลางคืนมีอุณหภูมิสูงถึง สองพันสามร้อย องศาเซลเซียส ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดดำรงชีวิตอยู่ได้ นี่ถือเป็นอุณหภูมิในด้านกลางคืนที่ร้อนเป็นอันดับสองที่เคยมีการบันทึกไว้ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ อุณหภูมิของลาวาที่หลอมละลายจะอยู่ระหว่าง เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เพราะงั้นดาวเคราะห์ดวงนี้จึงร้อนกว่าหินเหลวที่ร้อนจัดนี้มาก อุณหภูมิของลาวายังสูงกว่าจุดหลอมเหลวของโลหะส่วนใหญ่ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพัน องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าความร้อนที่บ้าคลั่งบนดาวเคราะห์ดวงนี้เทียบได้กับไอเสียของเครื่องยนต์จรวด ย้อนกลับไปในปี สองพันห้า ดาวดวงหนึ่งชื่อ เดี๋ยวนะ นั่นชื่อหรือหมายเลขโทรศัพท์กันแน่ ปรากฏว่าดาวดวงนี้มีน้องสาวสุดฮอต และทั้งสองก็มีชื่อที่คล้ายกันมาก น้องสาวสุดฮอตมีตัวอักษร บี ต่อท้าย ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะมาจากภาพยนตร์ไซไฟ เนื่องจากมีบรรยากาศที่น่าหลงใหล ราวกับหินอ่อนสีน้ำเงิน ตามรายงานของ นาซา ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดจากชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกที่ปกคลุมไปด้วยแก้ว ฝนบนดาวดวงนี้คือตะกอนที่เต็มไปด้วยแก้ว ซึ่งชอบตกในแนวเฉียง เนื่องจากลมแรงพัดด้วยความเร็ว แปดพันหกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่แล้ว มีเหตุผลที่มันเป็นน้องสาวสุดฮอต นักวิทยาศาสตร์ได้วัดอุณหภูมิในเวลากลางวันในดาวเคราะห์ฝันร้ายแห่งนี้ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส เพราะงั้นเมื่อฝนตกบนดาวเคราะห์ดวงนี้ มันก็เหมือนกับแก้วที่หลอมละลายไหลลงมาแทนที่จะเป็นน้ำทั่วไป คุณอาจไม่รู้ แต่อวกาศเต็มไปด้วยตัวต่อ ฉันกำลังพูดถึงดาวเคราะห์ที่เรียกว่า WASP พบกับ WASP เจ็ดสิบหก บี ดาวเคราะห์ที่ร้อนระอุคล้ายดาวพฤหัสบดีดวงนี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆ ที่นั่นมีฝนเหล็กตกในเวลากลางคืน ด้านกลางวันก็เหมือนฝันร้ายที่ร้อนไม่แพ้กัน อุณหภูมิที่นั่นอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส WASP เจ็ดสิบหก บี อาจมีขนาดเล็กกว่าดาวพฤหัสบดีเล็กน้อย แต่ก็อย่าประมาทความใหญ่ของมัน ลูกไฟดวงนี้อยู่ห่างจากโลก หกร้อยสี่สิบ ปีแสง และสภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัวของมัน ก็เป็นผลมาจากวงโคจรสุดโต่ง คุณคงเห็นแล้วว่าดาวเคราะห์แก๊สยักษ์เหล่านี้ถูกเรียกอย่างเหมาะสมว่าดาวพฤหัสบดีร้อน พวกมันมักร้อนอยู่เสมอ เพราะงั้นพวกมันจึงโคจรใกล้ดาวฤกษ์แม่ที่ร้อนจัดมากเกินไป ในกรณีนี้ WASP เจ็ดสิบหก บี อยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมันมากกว่าที่ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ของเราเกือบสิบเท่า นั่นน่ะใกล้เกินไปแล้ว จนทำให้ดาวเคราะห์หัวกบฏดวงนี้ถูกผูกติดกับดาวฤกษ์ด้วยแรงไทดัล เพราะงั้นในขณะที่ด้านหนึ่งได้รับแสงอันนิรันดร์ อีกด้านก็ติดอยู่ในความมืดมิดตลอดกาล ห้าสิบห้า แคนครีอี เป็นอัญมณีล้ำค่าอย่างแท้จริง นั่นเป็น super Earth ที่เจ๋งที่สุดเท่าที่เคยมีการพบเห็นมา ในตอนแรก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เต็มไปด้วยคาร์บอนมากจนภายในเต็มไปด้วยเพชร เนื่องจากแรงดันที่สูงมาก และอุณหภูมิที่ร้อนจัดถึง สองพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียส แต่นักวิจัยได้ชะลอการตื่นเพชร โดยพบว่าที่จริงแล้วเพชรมีคาร์บอนน้อยกว่าที่เราเคยคาดไว้ซะอีก ความจริงแล้วเพชรไม่ได้หายากและมีราคาแพงขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเพชรทำการตลาดได้ดีเท่านั้นเอง จุดหมายปลายทางสุดท้ายของวันนี้คือ จี เจ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บี ซึ่งอยู่ห่างจากโลกไป สี่สิบ ปีแสง ดาวเคราะห์ดวงนี้เปรียบเสมือนโลกที่มีขนาดใหญ่มาก โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าเกือบ สาม เท่า และหนักกว่าถึง เจ็ด เท่า มันโคจรรอบดาวแคระแดงได้เร็วกว่าที่คุณกินพิซซ่าหมดซะอีก โดยหมุนครบรอบได้ทุกๆ สามสิบแปด ชั่วโมง แต่ไม่ใช่แค่ขนาดหรือวงโคจรของดาวเคราะห์เท่านั้นที่น่าเหลือเชื่อ ที่นั่นร้อนมาก ซึ่งสูงจนละลายที่อุณหภูมิถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส แต่ที่เจ๋งที่สุดก็คือ ดาวเคราะห์ดวงนี้แทบจะจมอยู่ในน้ำ อุณหภูมิที่ร้อนจัดและแรงดันที่สูงอย่างเหลือเชื่อบน จี เจ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี ทำให้เกิดวัสดุที่เย็น เช่นน้ำแข็งร้อน และน้ำซูเปอร์ฟลูอิด สภาวะซูเปอร์ฟลูอิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในฮีเลียมเหลวเมื่ออากาศเย็นจัดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้บนโลก น้ำไม่ได้เป็นน้ำซูเปอร์ฟลูอิด เนื่องจากต้องใช้อุณหภูมิที่ต่ำมาก และแรงดันที่สูงเกินจริง เพื่อให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตาม น้ำซูเปอร์ฟลูอิดไม่ได้มีประโยชน์มากนัก แม้ว่าคุณจะดื่มมัน คุณก็จะยังรู้สึกขาดน้ำอยู่